ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็กลับมาเปิดทำการในวันสุดท้ายของสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังวันพ่อแห่งชาติ เปิดตลาดมาดัชนีเปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามแปด จุดนะครับก็ปรับลดลงมา สองจุดสองห้า จุดหลังจากนั้นก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับลบลงไปต่ำสุดนี่ก็ แปดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับแล้วก็ขึ้นมาบวกได้เล็กน้อยสูงสุดก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด จุดนะครับวันนี้เชื่อว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแล้วก็เรื่องของปัจจัยการเมืองซึ่ง ก็เชื่อเช่นกันนะครับว่าวันนี้จะเริ่มกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่กดดันเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังปรับตัวลดลงจากความกังวล เรื่องที่เศรษฐกิจสหรัฐเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวแล้วก็ทางธนาคารกลางอาจจะตัดสินใจปรับลดหรือว่าตัดทอน เม็ดเงินที่กระตุ้นเศรษฐกิจในในเร็วๆนี้นะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันพุธนะครับซึ่งเป็นวันซื้อขายวันสุดท้ายก่อนที่จะหยุดกันในวันพฤหัสก็ปรากฏว่า ดัชนีก็แกว่งตัวผันผวนนะครับก่อนที่จะปิดตลาดปรับลดลงไป เจ็ดจุดสองหก จุดนะครับ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งห้า ล้านบาท โดยที่ ประการสำคัญนะครับนักลงทุนต่างชาติก็ยังเดินหน้าขายสุทธิต่อเนื่องอยู่นะครับโดยเมื่อวันพุธนั้นขายสุทธิไป สองพันแปดร้อยสี่สิบหกจุดสามเก้า ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ สองพันหนึ่งร้อยสาม ล้านบาทนะครับ บัญชีหลักทรัพย์ก็ซื้อสุทธิ หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทแล้วก็รายย่อยก็ซื้อสุทธิ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทนะครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดก็ประกอบไปด้วย True ซี พี ออล Advance Jazz แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็ผลการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี รวมทั้งธนาคารกลางของอังกฤษนะครับก็ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันประธานของ อี ซี บี มาริโอ ดรากี้นั้นออกมาดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณในทางลบนะครับเขาบอกว่าอุปสงค์ภายในกลุ่มยูโรโซนยังอยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็ภาวะซบเซาในในตลาดเงินนั้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของยูโรโซน นะแล้วก็ประกอบกับเรื่องทางฝั่งสหรัฐเรื่องมาตรการ คิว อี ก็ยังมีความกังวลกันว่าจะมีการตัดสินใจตัดลดลงเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์กันก่อนหน้านี้นะครับ กดดันให้ดัชนีหุ้นสำคัญของยุโรปเมื่อคืนนี้ปรับลดลงในทั่วหน้านะครับดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนปรับลดลงไป สิบเอ็ดจุดหกสี่ จุด ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอรมัน ดัค นะครับลบ ห้าสิบห้าจุดหกแปด จุดนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้ลงแรงที่สุดนะครับ สี่สิบแปดจุดหกหนึ่ง จุดหรือว่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขที่สำคัญก็คือมีการประกาศ ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามรอบที่สองนะครับหลังจากที่ครั้งแรกนั้นมีการประกาศว่า จี ดี พี ไตรมาสสามของสหรัฐนั้นเติบโต สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่าทบทวนใหม่ล่าสุดนี้สามารถเติบโตได้ถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่คาดการณ์กันว่าจะโตเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ทำให้เป็นสัญญาณที่เริ่มมีความเชื่อมั่นกันมากขึ้นนะครับว่า คิว อี น่าจะต้องเลิกเร็วค่อนข้างแน่นอนนะครับรวมทั้งตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ Initial Jobless Claim ก็ออกมาก็คนก็ลดลงไปมากนะครับสำหรับผู้ที่มายื่นขอรับสวัสดิการนะครับ สองหมื่นสามพัน รายนะครับในสัปดาห์ล่าสุดสิ้นสุด สามสิบ พฤศจิกายนนะครับตอนนี้ตัวเลขรวมก็อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน ซึ่งหลุดต่ำกว่า สามแสน จากที่เคยเห็นกันก่อนหน้านี้นะครับก็ยิ่งเป็นแรงหนุนเข้าไปนะครับเหลือเพียงตัวเลขเดียวซึ่งจะประกาศคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับก็คือตัวเลข Non Farm Payroll หรือว่า ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับถ้าออกมาแล้วยังดีอีกอันนี้แน่นอนเลยครับความเชื่อเรื่อง คิว อี น่าจะเกิดขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าการประชุมวันที่ สิบเจ็ด นี้ของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี อาจจะมีการตัดสินใจเลยก็เป็นไปได้นะครับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ด้วยข่าวดีดังกล่าวนะครับก็ทำให้ปรับลดลงไป หกสิบแปดจุดสองหก จุดนะครับ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วน NASDAQ ก็ปรับลดลงไป สี่จุดแปดสี่ จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ลงไป เจ็ดจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับข่าวดีที่กลายเป็นข่าวร้ายก็เพราะว่า คิว อี อาจจะเลิกนั่นเองนะครับส่วนยุส่วนเอเชียเช้าวันนี้ครับก็ความกังวลเรื่องนี้ก็กดดันตลาดให้ปรับตัวลดลงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับยกเว้นญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเอง rebound ขึ้นมาหลังจากที่สองวันที่ผ่านมานี่ลงไปค่อนข้างแรงนะครับเช้าวันนี้ล่าสุดนี้ก็บวกอยู่ ยี่สิบหกจุดศูนย์สาม จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างอยู่ในกรอบแคบๆนะครับส่วนเซี่ยงไฮ้ลบอยู่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ห่างเสงลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับสเตรทไทม์ลงอยู่ สิบเอ็ดจุดเก้าหก จุดหรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนจาการ์ตากับฟิลิปปินส์ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรานะครับกลุ่มทิปนะครับ ที ไอ พี ปรากฏว่าเช้าวันนี้ล่าสุดนี้จาการ์ตาลบอยู่ สามสิบสามจุดเก้าเก้า จุดครับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนฟิลิปปินส์ก็ปรับลดลงไป ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ จุดหรือ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองตลาดนี้ต่างชาติเทขายไม่แพ้ตลาดบ้านเรานะครับเพราะว่าความกังวลเรื่องมาตรการ คิว อี นั้นทำให้เขาเทขายแล้วก็กลับบ้านกันนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ก็เห็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่าปัจจัยเรื่องการเมืองก็ดีนะครับซึ่งเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเรื่องมาตรการ คิว อี ที่อาจจะมีการตัดสินใจเลิกเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์นั้นนะครับก็ทำให้เงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาอ่อนยวบลงไปเลยนะครับอยู่ที่ สามสิบส สองจุดสองห้า ถึง สามสิบสองจุดสองเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับในขณะที่ปิดตลาดเมื่อวันพุธวันพฤหัสเราหยุดนะครับปรากฏว่าวันพุธนั้นเนี่ยปิดที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหก ถึง สามสิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับก็เท่ากับเช้านี้อ่อนค่าลงไปเกือบสิบสตางค์ทีเดียวนะครับส่วนเยนจากที่อ่อนค่าไปถึง หนึ่งร้อยสองจุดห้าเจ็ด เยนต่อดอลลาร์นะครับเช้าวันนี้เริ่มเห็นแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าทิศทางหลังจากที่ประกาศอยู่เช้าวันนี้ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดสี่ เยนต่อดอลลาร์ซึ่งเปิดตลาดแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาอ่อนค่าลงนะครับซึ่งก็ดูจะสัมพันธ์กับเรื่องตลาดหุ้นที่เริ่มเห็นเขียวๆของตลาดหุ้น ญี่ปุ่นดัชนีนิเคอินะครับส่วนยูโรยังทรงๆนะครับเพราะว่าดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นกับดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนั้นเนี่ยก็ทำให้ยังไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับเมื่อคืนนี้ปรากฏว่าสวนทางกันนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ได้รับแรงหนุนจากปัจจัยตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับบวกขึ้นไป สิบแปด เซนต์แต่เบรนท์มีแรงเทขายทำกำไรนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมาค่อนข้างร้อนแรงนะครับเมื่อคืนนี้ลงไป เก้าสิบ เซนต์ส่วนดูไบเมื่อ วันพฤหัสนะครับลงไป หกสิบห้า เซนต์นะครับก็ปิดที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสามหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับเอาละครับเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำทั้งที่ตลาดโคเม็กซ์แล้วก็เช้าวันนี้ที่บ้านเราครับ
ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โชคดีที่คนไทยมีพระราชาที่ทรงเป็นนักคิด และได้ทรงริเริ่มใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับพวกเรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มปตท.
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์มีความผันผวนผันผวนมากนะครับในสองวันนะครับวันพุธนี่ราคาขึ้นไปถึง ยี่สิบหก เหรียญนะครับแต่เมื่อคืนนี้ราคากลับปรับลดลงมา สิบห้า เหรียญสามสิบ เซนต์นะครับมาปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญเก้าสิบ เข้าใจว่าจะมีแรงซื้อทำกำไรนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วตัวเลขถ้า คิว อี เลิกเร็วนั้นจะทำให้ราคาทองปรับลดลงนะครับแล้วก็เช้าวันนี้ก็เห็นราคาเริ่มมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้ อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับก็ส่งผลทำให้สมาคมค้าทองคำบ้านเราเช้าวันนี้ประกาศราคาครั้งแรกนั้นบวกขึ้นไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับปัจจัยสำคัญก็คงจะเป็นอาการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่ามาโดยเขาโค้ดไปถึงสามสิบสองบาทสามสิบหกสตางค์นะฮะ ในขณะที่ Gold Spot ก็ quote ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญห้าสิบเซนต์แต่ว่าครั้งที่สองประกาศมาอย่างรวดเร็วติดตามมาทันทีเลยนะครับปรับลดลงไปห้าสิบบาทครับโดยเป็นเพราะว่าเงินบาทก็แข็งค่ามาอยู่ที่สามสิบสองบาทยี่สิบสี่นะครับกระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่งอ่าประทานโทษครับสามสิบสองบาทสามสิบสี่นะครับแล้วก็ Gold Spot ก็ปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญด้วยนะครับก็เท่ากับเช้าวันนี้ราคาที่สมาคมค้าทองคำประกาศนั้นก็บวกไปสองร้อยบาทต่อบาททองคำนะครับเอาละครับก็หมดเวลาของรายการนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ